ถ้าพระทำตัวไม่เหมาะสมเราไปว่าไปด่าเขาช่วยเป็นหูเป็นตาแบบนี้เป็นการช่วยดูแลพระศาสนาหรือไม่ครับ เพราะคนไม่ดีอยู่ไปพระศาสนามีแต่เสื่อมเสียไม่น่ามาบวชเลย การทำแบบนี้ไม่ผิดใช่ไหมครับ ก่อนที่จะคุยเรื่องแบบนี้ขอบอกก่อนนะไม่ได้อาศัยกระแสมาต่อว่าหรือซ้ำเติมคนไหนที่ออกเป็นข่าว การผิดพระธรรมวินัยเมื่อทำผิดก็ต้องสึกนั่นคือการดำรงในเพศนักบวชไม่ได้แล้วนั่นคือผลที่เบาสุดที่พวกเราเห็นกันคือโดนจับสึก หากพวกเราถามว่าเป็นการช่วยดูแลพระศาสนาไหมต้องขอตอบว่าพวกเราต้องแยกคำว่าผิดทางโลกออกจากผิดกฎหมายด้วยนะ การจะดูแลพระศาสนามีมากมายหลายอย่างแต่การที่เห็นคนทำผิดแล้วเอามาตั้งประเด็นขึ้นมากล่าวว่าด่าทอด้วยวาจาทางพระพุทธศาสนาเรียกว่ามุสาวาท ศีลข้อ 4ไม่ได้ตีความหมายสั้นๆว่าพูดโกหกอย่างเดียวนะ พูดส่อเสียดก็คือหนึ่งในนั้นและการพูดจาส่อเสียดนี่แหละที่ปลุกสิ่งที่ไม่เกิดให้มันเกิด อะไรคือสิ่งที่ไม่เกิดให้มันเกิดก็คือการปลุกระดมความโกรธของบุคคลอื่น เช่าพวกเราได้กระจายข่าวตาม social ว่าพระท่านนี้มั่วสีกา พวกเราคิดว่าคนที่เข้ามาอ่านและคอมเมนต์ในสิ่งที่พวกเรากระจายออกไปจะมีอะไรเกิดขึ้น หากพวกเรายังไม่เข้าใจลองนึกถึงตนเองเห็นข่าวแล้วมีอารมณ์โมโหขึ้นมาแล้วอยากไปแสดงความคิดเห็นในบทความเหล่านั้นพวกเราจะแสดงความคิดเห็นแบบไหน ลองมาอ่านคอมเมนต์แต่ละคนดูสิมีไหมกี่คนที่จะบอกว่าคนเราผิดพลาดได้เขาก็คนธรรมดาอย่าซ้ำเติมคนเหล่านั้น หรือถ้ามีก็โดนภาษาปัจจุบันคืออาจถูกตามล่าคุกคามตรวจสอบว่าเป็นใคร ดังนั้นหนึ่งในคนแสดงความคิดเห็นคือมาเพื่อด่าทอและคิดว่านี่คือผลกรรมที่เขาพึงได้รับเพราะทำตัวเอง แต่พวกเราเคยคิดไหมว่าวาจาที่แสดงออกไปนั้นคือสิ่งที่พวกเราแสดงออกไปด้านพลังงานและสิ่งที่พวกเราคิด แล้วคิดว่าทุกการกระทำที่พวกเราทำไปจะไม่มีการตีกลับงั้นหรือ ยิ่งคนที่กระจายข่าวออกไปคนหมื่นคนเห็นแล้วโมโหไม่พอใจเทสาดด่าคนที่ทำผิด ลองจินตนาการดูว่าความโกรธที่หมื่นคนเห็นพวกเราลงไปจะมีผลกับพวกเราแค่ไหนคิดกันเอาเอง เอาง่ายๆมีคนที่เขาทำหน้าที่เหล่านี้หากพบเจอก็แจ้งข่าวแก่ท่านที่ทำหน้าที่ก็พอแล้วหลังจากนั้นกระบวนการจะดำเนินการเอง ต่อให้พวกเราไม่แจ้งเชื่อไหมกระบวนการกฎแห่งกรรมไม่มีลำเอียงนิ่งเฉยจะเริ่มกระบวนการเอง แล้วหากถามว่าเป็นการช่วยดูแลพระศาสนาไหมขอถามคนถามว่า พวกเราทำผิดศีลข้อ 4 มุสาวาทไหม ถ้าทำผิดข้อนี้แล้วเหมือนคนทำผิดแต่ก็ไปรักษากฎหมายจะมีความศักดิ์สิทธิ์ไหมในคำเหล่านั้น ดังนั้นการช่วยดูแลพระศาสนาที่ดีที่สุดคือพวกเราทำตามพระธรรมคำสอนแล้วมาปฏิบัติแล้วรู้แจ้งเห็นจริงตามลำดับบารมีของตนไปแล้วยืนยันด้วยตนเองแล้วก็มาเผยแพร่พระธรรมที่ตนเองถึงตามภูมิธรรมแห่งตนนั่นคือการที่เรียกว่าได้ช่วยเหลือดูแลพระศาสนาที่พวกเราทำตรงจุดไม่ใช่เอาการทำให้กิเลสคนอื่นที่ยังไม่ตื่นมาตื่นด้วยตัวอักษรบางคนของพวกเราตามsocial แบบนั้นไม่คุ้มเท่าไหร่นะอย่าลืมว่าคนที่พลาดจะเป็นเจ้าคุณหรือพระราชาคณะมียศใหญ่แค่ไหนก็คือคนธรรมดาเหมือนพวกเรา หากไม่ใช่พระอนาคามีก็แค่กดแค่ข่มไว้หากถูกกระตุ้นก็เขื่อนแตกเขื่อนพังได้เช่นกันดังนั้นคนที่ทำผิดก็ทุกข์มากพออยู่แล้วกับสิ่งที่ตนเองได้รับไม่ต้องไปซ้ำเติมพวกเขาด้วยวาจาเพราะจะเป็นการสร้างกรรมไม่ดีให้ตนเอง อย่าลืมว่าหลวงปู่ดูท่านสอนนะว่ากรรมทางวาจาหนักที่สุดนะ คนถามเขาถามว่าผิดไหมที่ด่าคนไม่ดีแยกคำว่าผิดกฎหมายกับผิดศีลออกด้วยนะ เช่นการด่าทอในโซเชียลอาจจะมีบางครั้งไม่ผิดก็จริงในด้านกฎหมายแต่อีกด้านก็ผิดศีลข้อ 4 มุสาวาทเช่นกัน ยิ่งยุคนี้เขาฟ้องกันได้แค่ไปแสดงความคิดเห็นในโซเชียลควรระวังที่เขาบอกกันว่าไม่รับคำขอโทษด้วยวาจาแต่จะรับด้วยการปรับที่มาหมิ่นประมาท หลวงปู่ดูลท่านสอนว่าการกระทำที่ส่งจิตออกนอกนั้นไม่มีผลกำไรมีแต่ขาดทุนแถมยังพาจิตให้ฟุ้งซ่านอีกต่างหาก แต่ในการคุยวันนี้ไม่ได้ห้ามใครโพสต์อะไรให้คนอื่นรับรู้แต่ว่าควรจะบอกกล่าวให้รัดกุมเพราะบางครั้งเจตนาดีอาจจะไม่คุ้มที่จะแลกกับบางอย่าง อีกอย่างคนที่ทำผิดเขาก็ทำปกปิดได้ไม่นานหรอกคนโบราณบอกว่าคนไม่เห็นผีเห็นหรือแอบทำอะไรผีขายหน้ายังไงมันปิดไม่มิดหรอก ไม่ผิดนะถ้าจะตักเตือนหรือแสดงความคิดเห็นแต่จะผิดก็คือเข้าข่ายมุสาวาทไหมและมีผลสะเทือนอย่างไร อย่าลืมคำว่าหากไม่ใช่ตนเองยืนตรงนั้นอาจจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น พระบางท่านบวชมานานไม่เคยสัมผัสสตรีเลยพอเอามาสัมผัสกายสตรีลองถามหนุ่มๆดูสิว่ามันทำใจหนุ่มฟุ้งซ่านมากแค่ไหนกามคุณทั้งห้ามีแต่พระอนาคามีท่านที่ทำลายสิ้นได้แต่พระที่ยังไม่ถึงก็แค่ข่มไว้กดไว้ การข่มการกดไว้ไม่ได้หายไปไหนนะมันยังอยู่หากมีคนมาสะกิดก็ทำให้เขื่อนแตกพังได้พวกเราต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยเขาทำผิดเขาก็ย่อมได้รับกรรมแน่นอนไม่ช้าก็เร็วแต่พวกเราสิคุ้มไหมกับการที่บอกว่าทำการด่าทอคนอื่นที่เขาพลาดอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้บอกให้รักษาพระศาสนาไว้ด้วยการใช้คำด่านะ
อีกอย่างหนึ่งพระ ที่ท่านภาวนาไม่เก่งนะ ยังเก็บกดทางเพศนะ พระเก็บกดทางเพศถ้าไม่ใช่พระอนาคาเนี่ยยังเก็บกดทางเพศอยู่ ข่มเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าถูกยั่วถูกสะกิดอะไรเนี่ย เขื่อนกันก็พังง่ายนะกำแพงก็ทลายง่าย เพราะมันเก็บกด แล้วก็ไร้เดียงสา เจอแต่คนยกยอปอปั้นคิดว่าเขาดีคิดว่าเขาใจบุญอะไรเงี้ยเชื่อง่าย เพราะว่าอ่อนต่อโลก คนเหล่านี้พอพลาดเราอย่าไปด่านะ อย่าไปด่าอย่าไปซ้ำเติม เขาพลาดเนี่ยเขาก็ทุกข์มากอยู่แล้วนะ ทุกวันนี้เขาก็ได้รับความทุกข์มากมายอย่าไปซ้ำเติมคนที่หกล้มคนพลาด เห็นเราบางทีก็อนาจใจนะอนาจใจ บางคนก็ ด่าใหญ่เลย เป็นบอกเป็นนักเผยแพร่ธรรมะนะได้โอกาสแล้วด่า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  เผยแพร่ด้วยการด่าเนี่ย นั่นมัน มุสาวาทนะ พูดไม่ดี พูดส่อเสียด ส่อเสียดยังไง อย่าง พระวันนี้ไม่ดีสึกไปแล้ว เราก็ด่าด่าด่า คนอื่นได้ยินนะโทสะเขาก็ขึ้นเขาก็ผสมลงด่า อันนี้เรียกว่าส่อเสียดนะ กระตุ้นกิเลสของคนที่ยังไม่ได้เกิดกิเลสให้มันมีกิเลสขึ้นมา กระตุ้นให้กิเลสที่มีอยู่แล้วรุนแรงขึ้น นี่ไม่ใช่การรักษาศาสนานะ แต่เป็นการหานรกใส่ตัวเองชัดๆเลยนะ งั้นพวกเราอย่าเที่ยวด่านะพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนบอกให้เราไปด่าคนชั่วนะ